กล้องมองหลังขณะถอย เพียงเราใส่เกียร์ถอยก็จะแสดงบนหน้าจอและพร้อมเส้นกะระยะแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะคะเตรียมส่งมอบกันอีกแล้วนะคะ เป็นรุ่น Attrage Active ปี 2024 นะคะ คันนี้ตกแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวยุพามาชมกันเลยค่ะ ด้านหลังนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 529,000 บาท ถ้าเป็นสีขาวมุกคันนี้เพิ่มอีก 7,000 บาทนะคะ ด้านหน้านะคะ เรามาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้ายุติดตั้งเป็นชุดแต่งนะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงแล้วก็ใส่เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะสำหรับชุดแต่งทรงนี้แบบไม่มีไฟนะคะ ลูกค้าเลือกเองนะคะ ตัวนี้คือสามารถเลือกแบบได้นะคะยุมีแบบชุดแต่งให้ลูกค้าเลือกได้หลากหลายมากนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ส่วนไฟหน้าจากเดิมเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ แต่ คันนี้นะคะยุติดตั้งเป็นหลอด LED ให้กับลูกค้าเลย ลูกค้าสังเกตได้ว่าจะเป็นลำแสงสีขาวแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความสว่างชัดเจนและมีรับประกันให้ด้วยนะคะ ด้านข้างจากเดิมจะเป็นล้อกระทะมีฝาครอบมาให้นะคะ แต่คันนี้ยุจัดโปรโมชั่นเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้านะคะ สีน็อตลายแม็กแล้วก็ครอบเบรกสามารถเลือกได้นะคะสำหรับด้านข้างนะมีชุดแต่งนะคะสเกิร์ตด้านข้างตัดด้วยเส้นสีแดงและดำเงา แล้วก็เป็นสีขาวเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ส่วนตัวฟิล์มนะคะ มีการรับประกันให้ 7 ปีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะว่าจะเอาความเข้มเท่าไหร่บานหน้าเท่าไหร่แล้วก็รอบคันเท่าไหร่นะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดทั้ง 4 ชิ้นให้กับลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับครีบฉลามบนหลังคานะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องโดยสารกันนะคะ ห้องโดยสารต้องบอกก่อนว่า Attrage รุ่นนี้ห้องโดยสารกว้างมากนั่งสบายมากนะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แต่ลูกค้าถ้าอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังยุจัดโปรโมชั่นให้นะคะ คันนี้นะคะติดตั้งเป็นพรม 6D นะคะพรมเนี่ยสามารถเลือกสีได้นะคะ คันนี้เน้นความปลอดภัยมาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือ ใส่ติดตั้งเป็นกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดให้แบบนี้เลย ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตตัวนี้ก็คือเป็นแบบท่อแฝดแบบท่อคู่โครเมียมแบบนี้ ตัดเส้นสีแดง แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้ ต้องบอกก่อนว่าสวยลงตัวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของคันจริง ที่สำคัญไฮไลท์ของเขานะคะ ตัวนี้สปอยเลอร์หลังนะคะ เป็นทรงปีกนกพร้อมกับไฟเบรกแบบนี้เลย สปอยเลอร์หลังเนี่ยสามารถเลือกแบบได้นะคะ มีแบบแนบแบบชิด เรามีหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกมาก เรามาชมในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะได้หน้าจอทัชสกรีนสัมผัส 7 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ รองรับ Apple CarPlay ระบบ Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ดูแผนที่ขณะขับขี่ได้เลยนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ 3 ก้านแบบนี้นะคะ สามารถ ควบคุมเครื่องเล่นเสียงฝั่งซ้ายมือได้เลย หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็สามารถรับสายวางสายหรือสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ตัวนี้ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้แต่ลูกค้าสามารถเลือกเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ได้ ตัวพรม สวยงามมากๆเลยค่ะพรม 6D แบบนี้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันที่ยุติดตั้งให้เพิ่มนะคะ ก็คือเป็นกล้องมองหลังขณะถอย เพียงเราใส่เกียร์ถอยก็จะแสดงบนหน้าจอและพร้อมเส้นกะระยะแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการรถเก๋งเน้นห้องโดยสารกว้างๆและเน้นผ่อนสบาย เน้นใช้เงินออกรถน้อย ต้องบอกก่อนว่าคันด้านหลังนี้ผ่อนงวดละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง และลูกค้าใช้เงินรับรถเพียง 9,900 บาท ลูกค้าได้เซตนี้ไปเลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะทัก inbox สอบถามเข้ามาได้หรือโทรเบอร์ติดต่อ 0908458079 นะคะ สวัสดีค่ะ